สวัสดีครับ ผมนายอัครเดชเชี่ยวชูพันธ์ วันนี้เราจะมาสาธิตชุดการทดลองสนามแม่เหล็กรอบเส้นลวดตัวนำกันนะครับ สินค้านะครับ วัสดุทำมาจากไม้แข็งแรงทนทาน มีการจัดวางทิศทางของสนามแม่เหล็ก 2 แบบนะครับ ก็คือแบบแนวนอน แล้วก็แบบแนวตั้ง แบบแนวนอนก็คือมีเข็มทิศบอกทิศทาง 2 ตำแหน่ง ส่วนแบบแนวตั้งมีเข็มทิศบอกทิศทาง 3 ตำแหน่งนะครับ เริ่มการทดลองกันเลยครับ เปิดหม้อแปลงก่อนนะครับ ต่อสายสีแดงเข้ากับขั้วบวก สายสีดำเข้ากับขั้วลบนะครับ เมื่อเรากดสวิตช์กระแสของขั้วบวก จะไหลลง แล้วเราก็ดูทิศทางของสนามแม่เหล็กนะครับ ไหลจากบวกมาลบทิศทางของสนามแม่เหล็ก ต้องไปตามเข็มนาฬิกานะครับสังเกตทิศทางของเข็มทิศนะครับ นิ้วโป้งเป็นทิศของกระแส 4 นิ้วเป็นทิศทางของสนามแม่เหล็กนะครับ ไม่ควรกดค้างนานเกิน 5 วินาทีนะครับสำหรับท่านใดสนใจชุดทดลองสนามแม่เหล็กรอบเส้นลวดตัวนำนะครับ ติดต่อได้ทางบริษัท GAMMACO Thailand สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
GAMMACO ประเทศไทย จำกัด